สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องป้องไปบัสขู่สุคนจ้า สิมาแก้ขนุนพี่น้องเอ้ย รวมมีใหญ่ เพียงละเจ็ดสิบห้าพันกี่ในลุงจ้า
กี่บาท
เจ็ดสิบห้า ประมาณร้อยปลายกว่าบาทนี่แหละ เพียงละเจ็ดสิบห้าพันพี่น้องเจ็ดหมื่นหาเนาะนี่เนาะ ไม่ได้จ้า เอาอะไรมาไว้ต้มนะลุงเนาะเอาถาดมาใส่หน่อยไหม ถาดมากกว่าสิ
ไปเยี่ยมไปไง ยังไม่ได้ไป
อีเอ้ย เอ้ย ไปเบิ่งในแม่ร้านไผ่บ้านละผู้
ฝนสิตกตัวนี้ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
เออสื่อมวลชนก็เลยลุ่มหมอ
ค่ะ
ครับ <laughs> ดูเลยลูก นะ ไอเตียนทำยังไงทำยังไง
แล้วน้ำมันลูกไม่เหรอ
อืม
ไปหนูลุยค่ะ
ผ่านอะไรนี่บอก
มันใหญ่เกิน ให้ผ่าครึ่งหนึ่งก่อน ใหญ่เกิน ที่มันใหญ่เกินเออตัดครึ่งหนึ่งก่อน นั่นแหละ อืม
ใหญ่ก็ใหญ่เกินเนาะ
หันมาทางนี้เหรอ อืม
อืม
ปาดในมันออกก่อนใช่ป่ะแกนมันอ่ะ อืมมันจะปาดง่าย
เมื่อแล้ว โอ้ย ให้กันเป็นบ่าวบ่งัวกันนะ แต่เมียนี่เป็นบ่าวบ่ บ่งัวมันไม่เฮ็ดจากปลากับหมูกับเมียมันเด้ หาเงินอย่างเดียว
น้องมอสไปไหน
เอาไปหาเสี่ยว
ตีลังกานะจ๊ะเอ้ย เอาตีลังกาแล้ว
เอื้อมีดแทงหน้ากูซะ
อดนะ
เพียงละเจ็ดหมื่นห้าพอได้นี่พี่น้องเอ้ย เป็นเงินบาทก็ประมาณร้อยสี่สิบไปจ้ะ อ่ะ
ที่จะดูป้ายเด้อ
ไม่ได้ทำไมตัดมันเน่า เน่าอ่ะ
โอเคผมเป็น
อ่ะ มันเกินก็เลยตัดออก มันหนักน้ำหนักมันเกินหรือเปล่า
อืม
ได้นั่นเอาอีกเลยลงไปสิ
ลงค่ะ
ไป ไปพร้อมกันโจ
อืม
ปกติการแสดงลายเขื่อมพัตยุ
เอาคือแสดงอะไร
เอาโทรศัพท์มา สนามเย็นเอาออกมาเลยบอ
แป๊บหนึ่งเนี่ยช่วยกูก่อนนะ
โลออกมาเลย ร้อนมากเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ใส่คุณอา
ไม่แสดงอะไรเนี่ย
จู
อืม
เขามีมีดมีดมีดขอเนาะอันนั้นเล็กๆนะ
ร้านไผ่
อืม
อย่างนี้ไปอย่างนี้เลย
ขึ้นเลยนะ
ใช่
ร้านไผ่มันบ่อายกล่องดอกลงไปแล้ว มันหัว
ว่ามีด
ทีมงาน ผัว
บไดเอามังนาวท่าก่อน น้ำมันพืชกับอาบอยู่
อืม
อืมเอามะนาวมาลุง
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเปื้อนมีดหมดแล้ว
มันจิมีดแล้ว พอคอยท่านะก็คอยไป
อืม
นี่คุณอา
สาวเอ้ยปาดเป็นพี่น้องก็จะคอยจะปาดบ่เป็นเด้อค่ะ
คุณอาทุ่งย่างนะชุบๆอันนั้นอันนี้ยางมันออก
เอาน้ำ
นี่
เอาเปล่า
ล้อทุ่งย่างนั่น ทุ่งย่างในรูปรูปย่างนั่น
เออนั่นแหละรูปนั่นเอานั่นแหละ
ใช่นี่แหละ
อืม
ที่ไหนแห่งฟังก่อน
อืม
สวัสดีครับ จะลงแข่งการแสดงก่อน
ตัดเอาจะไปตัด
เอาตัวนี้ก่อนก่อนสิไปใส่กับซุปเห็ดให้กูก่อน
อาติงเห็ดตั้งแต่เมื่อเช้านี่
อืมเห็นก็ปาดไงไม่รู้เปล่าปาดไม่ได้กินให้ให้ตัวน้องเอาเก็บไว้คืน
ซื้อมาให้กินแล้วกินหมดเห็ดบ่เป็นอีก
อะไรไม่เป็น มีแค่สิบลูก
อืม
นี่จะบอกยาพิเห็ดให้กินอยู่ลุง สุรินทร์อยู่เนาะ
อืม พี่เคยจุปาดนะป้าสวยด้วย
อืม
โอ้ยมีดไปเขา
มีตัวนั้นก็เสียเนาะ สองอันน่ะ ก็ยอมอยู่
อะไร
เทิงหรือเปล่า
เฮือนอยู่ห่างหมู่ก็ยังเสีย
มีดนะ เนี่ย
มีดด้ามนั่งเรื่องเรื่อง
หน้าเมืองเลย
หาย
สองอันน่ะ
อ๋อ มีดบางๆน้อยๆนะ
ไม่อันอันที่มัน
อืม แบบนี้แต่ว่ามันเป็นด้ามไม้เด้
มัน มันจะใหญ่กว่านี้นิดนึง
อืม
อ๋อ
มันแบบมันสามเหลี่ยม
หาย
ไม่เห็น
สองอัน
ก็หาย
กระปุกน้ำกระปุกไอ้รสดีกับกระปุกไปนัวกับเสียเนาะเยอะ
ไม่เห็นเลย
แต่อันนี้ว่าเอาเม็ดมันออกอ่ะไม่เอาเม็ดมันออก
เออ
แกะเม็ดมันออกเลย
เห็นอาติงกุ้งเห็ดงานงานอยู่ที่เห็น
เนี่ยเขาก็บอกตัวเราบอกผมไม่ได้กินแล้วเอาเก็บไว้คืนเขาบอก
โง่กัน
ไม่ยากอะไรตัดเหมือนเฉย
มันมันลอยดีกว่า มันเยอะ
ๆเนื้อมันเยอะ
บางคนก็บ่เข้าใจว่า ฐานะก็ไม่ค่อยทำไมพูดค่าดองแพงนะเว้ย อัน ฮีตของเขาเจ้าเนาะ ฮีตของประเพณีเขา สิรวยหรือสิจนก็คือว่า แต่งอยู่ในหันโลด ลดบ่ได้
ว่าน้องมอดอันนั้นน้องแทงแห้งกะไร
อืม
ปล่อยติดเมีย
น้ำไม่ใช่ก่อนสิลงมือมันจะบ่ซื้อมือ โอ้ยอันอาบ่ได้ปิดอันนี้บ่จัก
อืม
เขาเสียดมามันสิบ่ลวกขี้อ่ะ มันสิบ่เด้งออกบ่
ก็บ่ได้
ใครจะซื้อไปใส่แม่มึง เอาสักพันหนึ่งนะคุณแม่ ป้าทุกโรงเรียนเอาน้ำมาให้
น้ำร้อน
น้ำก็ร้อน งัวกินไหมนี่หรือยังไง
กิน
ฮะ
กิน ผมชอบจะตาย
บอก
มันหอม
มาแต่ มาแต่ทาบทามมัน สาวดีแท็กก็เลยแวะซื้อข้างทางพี่น้องเอ้ย ประเพณีก็บ่คือกันซุมเฮา มีเมียจะ <coughs> จะน้อย
จะน้อยลูกจะน้อย
ลูกจะน้อย
ไม่ได้ใส่ลูก
อย่าใส่ไว้
ค่ะมีแต่น้อยก็เลี้ยงลูกเหมือนเดิมค่ะ
มีเมียแต่น้อยก็เลี้ยงลูกคือเก่า
ไอ้ว่าก็เลี้ยงเขาคือเก่า
อืม
ไม่ได้ใส่เขาเลยค่ะมีแต่เขาและใส่
เออเราไปจ่ายค่าใช้จ่ายมันพร้อมเด้อ
ลืมมาสิบพัน โอ้เน่โทษที ลืม
เราผมชอบกินแต่นี่มันนะไส้ไก่มันนะบวกมันหวานอร่อยดี
อืม
เนี่ย
แบบนะ
ไส้ไก่มันก็หวาน
โอ้ยตกกระตกแต่เทวดาเอ้ยหอดนี่ขะน้อยนี่
คุณอาสิบพันนะ
เออได้อาไปให้มันมาปิดอาอยู่ตั้งไว้
น้องเกียงเจ๊สายก่อนค่ะ
ไปแทเจ๊สายก่อน
ไปแทงเจ๊สายก่อน ไปเห็นแล้วก่อน
ไอ้นี่ว่าจะไปเป็นลูกศิษย์เคยเจ๊แสดงบ่
สาวกฐินว่า
อืม
น้องกฐิน
มันได้งามบ่
น้องกฐินเขาก็กลับมาจากทำงานแต่เมือง
ฮะ โตโน่งามบ่
บ่
ว้ายยังคือบ่ว่า
เด้เด้
ไป
งามไพงาม งามไพงามมันไอ้โน่
นะ อืม
ปอกอย่างไรนี่ ปอกในมันออกบอก
อืม
ปวด
หลังมือ
ล้างมือ
โตโน่ก็ชอบคนนั้นชื่ออะไรวะ ชื่อน้องอะไรวะ น้องเบลน้องบิวน้องอะไรนั่นน่ะ ชื่ออะไรวะ
อีบิว
<laughs> ก็บอกว่าสูบใส่คนดังฮึบฮึบเลย
อีบุญญาบุษายนะบ่
ไม่รู้คนไหนแล้ว ที่ว่าชอบมาบ้านน้องเลยบ้านใหม่นั่นน่ะ ไม่ก็เห็นโตโน่วันนั้นเห็นเขาบายบายโตโน่อยู่ <laughs> ครับเห็นโตโน่เขาบายบายโตโน่อยู่โตโน่บอกว้าย ญาติเด้ <laughs> บอกญาติเด้โตโน่โตโน่วิ่งไว้โตโน่ไม่เอาไม่ไม่กล้าเว้ยโตโน่กลัว นะเลย ฮะ
อุ๊ยอย่างมันอายังใช้คือบ่ติดมือ อ๋อ
ลงหัวเราไปยังเขียกับน้องแขก
มือใดมือแรง
แรง
นี่เขียนหน่อยวะ
อืม ไปสู่อาวเด้อ
เออมีโคมเยอะ
ไปนำอาวค่ะ
เออ
มันจังม่วน
บ่ต้องเอาโคมไปเนาะ
อืม
เออเอาไอ้ไอ้จะโดนกันทางวะ
อาจจะไว้หันกล้องให้ข่อยดูหาเห็นในหมดหรือบ่ แล้วก็ปอกขนุนจ้าป้าลุง
อืม
น่าจะได้อยู่ได้กินไหม
เฮ็ดละ
สวัสดีค่ะลุง
โน่สิมาอยู่แมลงนะ
มา
มา บทจะเมื่อเดี๋ยวจะเมื่อกับผมเมื่อคนเดียว
มาเฮ็ดอะ
น่ะจะก็ว่ามายังมาเลย เมื่อก็นอนกับไอ้มอสเถยแมลงกะ
เออนอนข่อยก็ได้ข่อยนอนผู้เดียว
อืม
จะนอนอยู่ไส
นอนอยู่เพื่อนนอนละโมง
น้ำมงน้อยเลยขาเงินประบาทนะ
มาพี่ตื่นสวยเลย นอน
ทำคลิปไม่ใช่เห็นมีคนโทรตาม
นี่บ่
หึ เห็นเจ้าจริงรับโทรศัพท์ว่ามีคนโทรตามพี่มอส
ก็เท่า
บ่เท่า
มันโทรมายัง
บอกให้กลับไปทำงาน
กลับก่อน
บอกอืมบอกเห็นจริงว่างั้นแหละ
บ่ว่างมื้ออื่นสิอยู่เที่ยง โทรบอกเราโลด
บอกแล้ว
ได้ลุ่มมาเนี่ย
อืมบ่ เอว
อืม ใจเหลือแต่จะกินก็กินนะเนี่ย
เอาลงไปให้งัวกินเด้อมื้อแลงเนี่ย เอาลงไปผูกงัวนะ
หยังบะ บ่อันนั้นนะ
เออ มันสิบ่แข็งบ่ลูก
อืมผมชอบจะถ่ายอร่อย
ข้าวโพดนะ
อันนี้
เอออันนี้บ่
มันหยำแหลกอยู่ดอกนะ
อืม
เก็บไว้ขวาบนไหน
ครับ
อืมต้ม
แล้วต้ม
ไว้ต้ม
ในตู้
อืม
งัวเงินขานแม่งจักจัน ไอ้แขกปิวเลย ร้อยโตตัวหกสิบพัน
กินแล้วนี่ไส้ไก่มันอร่อยนะนี่ หวานลองเชื่อชิมดู
อืม
เออ ข้างนอกหวานเจี๊ยบเลย
ยังบ่ว่างพ่อเฒ่าเอ้ยตาดองเอ้ยยังบ่ทันได้เมื่อดอก
อืม
เฮ็ดงานหยังน่ะ
ไม่รู้
ขึ้นอุโมงค์อีกบ่
บอก
ไม่
สะออนมันใหญ่นะลุงเนาะ
มันมีอะไรคือเขา
นะ
อืม
สะออนมันหมากใหญ่
ครับ
แต่พอแต่ว่าผีขนุนเนาะ
ได้แล้วไอ้มันตกใส่หัวเนี่ยนั่น
หน่วย
บ่
ตายวะ
บ่เหลือ
แฟนยังก็ไปรักบางมีหลวงพ่อวะไปรักบางมีหลวงพ่อ
อืม
ขนาดว่าบ่พอครึ่งนี่ระดับสิบโลผู้บ่จัก
อืม
ตายก็ได้ตายไปแต่ญาตินะแต่
โบหนึ่งก็พอแห้งแล้วโบหนึ่ง
มันหลอกอีกกลางคืนเขา
อ๋อ
เบิ่งคนลุกเว้ย
เออ
ยังไม่ได้กินขนุนเลยไว้นะไปปาดขนุนเขาเอามา
เออ
หามกูว่าพากล้องมันหาม
กินแล้ว
มันไม่ใหญ่รุดใส่
อืม ไปขโมย
เออผมมีหลวงพ่อบ่
ใช่แล้ว
เป็นห่วงเนาะ
หลวงพ่อบอกหวงมากไม่ให้กินใช่ไหม
อันแรกแบบ เป็นพีนะ แต่ญาตินะ
ลูกชายเขาก็ไม่เต็มด้วยไงไปบอกแบบไหนไม่รู้บอกลูกพ่อไม่ให้กินมั้ง
เออ
หรือว่าอะไรยังไงไม่รู้หรอก อย่าไปรักเอาซะ
บอกมีเขามีเป็นสูงเนี่ย
อู้ลอยไปมา
อืม
ต้อยเอา
บาป บาปและประหลาดของเขาเจ้าอันนี้
เออหลวงพ่อโคกอันของหลวง
ว้าวเพลงแข่งกัน
เราห่วง
พ่อบ่
อืม
แล้วแล้วเพิ่นเป็นเพจบ่ยังนี่แหละมา
โอ้ยสิบหานาทีเลย
ลาแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
หานะ แต่ญาติก็ได้
เอา